ดีจังเลย โอ้ น่าจะห้องนี้ได้พอดีแล้วเนี่ย
เย็ด
โอ้โหนี่น้องก้าวเดี๋ยวคุณแม่เห็นคุณพ่อเห็นนะหืม รับรอง
อนาคตของชาติ
รางวัลพิเศษเลย
กรรมกร
อยากคือกิจการการทำกรรมกร
เอาซ้ายลูกเอาซ้ายมา
แข็งแรงมากวันนี้น้องก้าวแข็งแรงมาก ไม่งอแงเลยวันนี้
เอ้ยขาหนึ่ง ไหวเปล่า เออดูที่ไหวเปล่า
ไหวไหวโอ้โห
สมแบบไหนสมแบบนี้เหรอยาย
น้องก้าว เก่งวันนี้เก่งมาก
เท่เลยนะครับ
เทเลยเทใส่เลย เจ็ดครับ เอาอีก
เอาอีกลูกไปเอาอีก
อีกกุ้งกีหนึ่ง
อีกมาอีก
ทั้งหมดเจ็ด
น้ำผสมเต็มลูกเลยเหรอเหลือห้องเดียวนะ
ฮะ
ห้องกว่าๆ
เอาอาจารย์ไม่ได้ผสมปูปูข้างนอกอีกเหรอ
มันมีร้อยยี่สิบ
ไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เหรอ
เหลือพี่ชูจะเอาเลยเราปูร้อยยี่สิบเต็มเนี่ย
ครับ เดี๋ยวถาม
แต่ไม่พอนะลูกเดียวไม่พอนะ
ต้องให้ให้
ต้องไปซื้อเพิ่มอีกอ่ะ
อย่าให้บูวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์
มีเปิดบ้างไหม
เปิดเปิดร้านร้านสิ่งทองเปิดอยู่ ปูนปอร์ตแลนด์มันหมดยังอ่ะเหลืออีกครึ่งลูกเสือ
เนี่ยเปล่าไอ้นี่มันนะครับทรายทราย
ซ้ายอ๋อ
อันนี้หยาบนะ
เจ็ด
นอกจากอีกครึ่งลูกของของไอ้โยมพ่อที่ยังไม่ได้มา
เอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
นี่ไง
มาแล้ว
นี่ไง
ไม่ใช่ทรายทราย
เขาว่ามาแล้วนะวันนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเกลี่ยนี่ก่อน เพราะมันไม่พอหรอเนี่ย
หกเนี่ย ดูจีนึงลูก
พอแล้วครับ
พอแล้วนะพอพอ
สายเจ็ดศูนย์หนึ่ง ถูกครับ
น้ำ
ยังคนปูนให้เข้ากันก่อน
อนุชกลับไปแล้วเหรอจ๊ะ
บอกว่าก้าวไม่อดตายแล้วอย่างน้อยก็ ผสมปูนได้แล้ว
เนี่ยลูกกลับกลับมาข้างนี้
มาทางหลวงพ่อเนี่ยมาทางหลวง
ขอโอ
ข้างนี้ลูก
พ่อเอกนี่
ขอโอทีร้อยหนึ่ง
โอ้มีโอทีร้อยนึงด้วย
เออแม่จ่ายอยู่แล้วล่ะ
จะได้เสร็จไว
ใจขาดเลยนะทำใจขาดเลยนะ
ๆก็เกมทำได้ทุกอย่าง
ฮะ อะไรนะ
ก็เกมทำได้ทุกอย่าง
เลยโอทีร้อยนึงก็หมดหมดรอที่โอทีร้อยนึง
เพื่อเกมทำได้ทุกอย่าง
เก็บรอหมดแล้วเชียว
เราจะรู้แล้วรู้ค่าของเงินนะ นี่ก็ได้มาแบบ
ก้าวได้รู้ว่าโอ้ยกว่าจะได้แต่ละบาทนี่ พ่อเหนื่อยขนาดไหน
แต่พ่อสบายจะตายบอกว่าพ่อนั่งอยู่ห้องแอร์
เอ้ย กว่าพ่อจะได้นั่งห้องแอร์ถามพ่อดิ
พ่อก็นั่งห้องแอร์ตั้งแต่ตอนพ่อเข้า เข้าอันนี้ใหม่ๆแล้วนะ
เอ้ยไม่ใช่หรอกต้องถามพ่อดู
เลยตากแดดสักสองปีหลังจากนั้นเข้าห้องแอร์มาตั้งแต่หนูเกิด
โอ้โหตั้งแต่หนุ่มเกิดเลย
อันนี้ประวัติพ่อหมดเลยนี่
แปด สิบแปดสิบเก้า
เดี๋ยวพ่อเห็นใน YouTube พ่อจะภูมิใจมากเลยเนี่ย
เฮ้ยเรียนไม่จบครูอย่างน้อยก็ได้เป็นกรรมกรนะ
อะไรนะ
เรียนไม่จบครูอย่างน้อยก็ได้เป็นกรรมกรนะ
อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอดมาก
อย่างน้อยก็เลยเป็นกรรมกร
ไม่ต้องคิดเยอะนะ
น้อยได้เป็นกรรมกรล่ะ
นะ
ลูกชายลูกชายหลวงพ่อเนี่ยสุดยอดมาก
ไม่เรื่องงานไม่อยากจน
นี
นี่่สุดยอดอะ
มีเรื่องงานไม่ยากจนด้วย
ปูนกาวพอป่ะ ปูนกาวมันโอ้ แต่จะยกถ้าจะยก ยกทีละแผ่นนั้นเอาเรื่องเลยนะ
สั่นไอ้ไอ้ขับไปถึงนี่ได้ลงถึงพื้น
นี่แค่นี้เหรอ
มันมีสองอย่างพี่ชูคือกั้นเท
เนี่ยเอาไปถึงพื้นเนี่ย
กะ
สานมันขึ้นเออแล้วถึงพื้น
เอานี่ปูเหมือนข้างใน แต่มันจะพอเหรอเพราะว่ามันสี่ มีแค่สามแผ่นแผ่นหนามีสามแผ่น
อาจารย์จะเทแค่ไหน เต็ม
ไม่ค่ะมันมีแต่กาว
ระดับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยต้องมี ข้างในผมปูห้าข้างนอกนี่ต้องประตูมันสองเมตร มันต้องดูที่ประตูฮะ ต้องให้ตีประตูพอดี
ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วนั่นเราจะกั้นเทก็เราก็เอาไอ้แค่เอาอิฐ
พอพี่พอลูก
เอาอิฐนะครับเอา เอาอิฐบล็อกมามาตั้งตั้งไว้เฉยๆครับ เพราะมันแรง
พอลูกพอพอพอ
แรงมันไม่มาก ถ้าเราจะกั้นเทนะ
นี่สองเมตรเจ็ด เท่ากับต้องต้อง ต้องเทประมาณแปดอ่ะ เทประมาณแปดเซนอ่ะ
ครับ
มันจะร่อนไหม